รัฐบาลเองเขาก็เตรียมจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2567 นะครับซึ่งจะจัดกันที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้เองทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายชัยวัชรงค์ครับก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการที่จะเตรียมการจัดงานนี้ซึ่งเดี๋ยวท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะมาเป็นประธานด้วยและก็จะมีการถ่ายทอดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรวมถึงทางวิทยุก็ฟังได้ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้เองรัฐบาลได้เชิญคณะองคมนตรีอดีตนายกประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญคณะรัฐมนตรีต่างๆองค์กรตามรัฐธรรมนูญแล้วก็สสสวหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการพลเรือนข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรวมถึงเอกอัครราชทูตแล้วก็กงสุลกิติมศักดิ์ประเทศต่างๆประจำประเทศไทยกงสุลอาชีพองค์การระหว่างประเทศภายใต้องค์การสหประชาชาติรวมไปถึงประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานสมาคมธนาคารไทยแล้วก็ประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยพร้อมคู่สมรสมาร่วมงานนี้ด้วยนะครับซึ่งการจัดงานนี้อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดนะครับทั้งทางโทรทัศน์และวิทยุของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยด้วยของกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา 18:50 น.เป็นต้นไปซึ่งรัฐบาลก็ขอเชิญชวนพสกนิกรนะครับ ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติและก็ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2567 นี้ด้วยนะครับ